สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดท็อป เวลามีข่าวไทยกัมพูชา เรื่องมรดกโลก เรื่องอาหาร หรือแม้กระทั่งเรื่องกีฬา เรามักจะได้ยินคำว่าเขมรอ้างว่าเป็นของเขา และมันก็กลายเป็นดราม่าเดือดบนโลกออนไลน์ตลอด แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเขมรถึงพยายามอ้างแบบนี้ มันเป็นแค่ความรู้สึก หรือมีเบื้องหลังทางการเมืองประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะเจาะลึก 10 อย่างที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นของเขา พร้อมทั้งส่องประวัติศาสตร์จริง และเสียงสะท้อนจากโลกโซเชียลที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน
หากใครกำลังเบื่อโฆษณามากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ 30 วันเพียง 99 บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดท็อป ถ้าใช้โปร 30 วัน รับสิทธิพิเศษ YouTube Premium เพิ่มอีก 3 วัน หรือ VIU Premium ไปเลยอีก 1 เดือน
อันดับที่ 10 ผ้าไหมไทย ย้อนกลับไปยุคโบราณ สุวรรณภูมิทั้งหมดมีการทอผ้าไหม แต่สิ่งที่ต่างคือไทยต่อยอดจนกลายเป็นสินค้าโลก ช่วงทศวรรษ 1950s จิมทอมสัน นักธุรกิจชาวอเมริกัน บุกเบิกตลาดไหมไทย ส่งออกไปยุโรปและอเมริกา ทำให้ไทยซิลค์กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก ขณะที่ผ้าไหมเขมรยังคงอยู่ในวงจำกัด ไม่แปลกที่เขมรจะพยายามอ้างว่า ไทยแค่เอาของเขาไปต่อยอด แต่คอมเมนต์ต่างชาติมักพูดว่า Thai silk is world class, Cambodian silk is just local. นี่คือความจริงที่เจ็บปวดสำหรับกัมพูชา อันดับที่ 9 ส้มตำไทย กัมพูชามีอาหารตำคล้ายกันจริง เรียกว่าบกละหง แต่ส้มตำไทยกลายเป็นตัวแทนอาหารอีสาน ไทยที่ดังทั่วโลก 2011 CNN Go จัดอันดับอาหารอร่อยที่สุดในโลก 50 เมนู ส้มตำไทยติดอันดับ แต่เวอร์ชั่นเขมรไม่โผล่ คอมเมนต์ใน TikTok ยังมีคนเขมรพูดว่า ส้มตำ is ours แต่ฝั่งต่างชาติสวนกลับว่า but we only know Thai ส้มตำ นี่คือพลังการตลาดบวก Soft Power ที่ทำให้โลกจำชื่อไทย อันดับที่ 8 ดนตรีไทยเดิม เขมรมักบอกว่าระนาดและฆ้องวง คือเครื่องดนตรีของเขา แต่หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า ดนตรีแบบนี้กระจายอยู่ทั่วภูมิภาค ไทยต่างจากเขมรตรงที่เราสร้างระบบ ดนตรีไทยถูกสอนในโรงเรียน มีการเขียนโน้ต คีย์ สเกลไทย จนสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นแบบเป็นระบบ กัมพูชามีศิลปะใกล้เคียง แต่ยังไม่มีการบันทึกและพัฒนาสู่ระดับสากล นักวิชาการต่างชาติถึงกับบอกว่า Thailand preserved and elevated the art, Cambodia did not. อันดับที่ 7 ข้าวหอมมะลิ ปี 2017 กัมพูชาประกาศว่า ข้าวหอมมะลิคือของเขาไทยเอาไปต่อยอด แต่กรมการข้าวไทยพิสูจน์ด้วย DNA ชัดเจนว่า ข้าวพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 และ RD5 มีถิ่นกำเนิดในอีสาน 2023 ไทยคว้าแชมป์ World's Best Rice Award อีกครั้ง ในโซเชียลมีมุกแซวว่า ข้าวหอมมะลิเขมรหอมไม่ถึง 3 บ้าน แต่ข้าวไทยขายไปทั้งโลกสร้างมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทต่อปี อันดับที่ 6 โขนไทย ปี 2018 ยูเนสโกขึ้นทะเบียนโขนไทยเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เขมรโวยวายว่านี่คือการขโมยของเขา แต่ความจริงคือ โขนไทยมีโครงสร้างชัดเจน คือมีตัวพระ นาง ยักษ์ ลิง มีดนตรีประกอบ การพากย์เสียงร้อง ต่างจากละครรำเขมรที่เรียบง่ายกว่า คอมเมนต์ต่างชาติส่วนใหญ่ยืนยันว่า โขน is clearly Thai นี่คือจุดที่ไทยชนะด้วยหลักฐาน และ branding ระดับนานาชาติ อันดับที่ 5 มวยไทย ศิลปะการต่อสู้ของไทยอยู่ในเวทีโลก UFC K1 One Championship ล้วนมีท่ามวยไทย กัมพูชามีประดานเสเรที่ใกล้เคียง และบางคนอ้างว่ามวยไทยมีรากจากเขมร แต่ความจริงคือ ศิลปะการต่อสู้มีร่วมกันทั่วภูมิภาค สิ่งที่ทำให้มวยไทยชนะคือ การสร้างแบรนด์ระดับโลก นักชกต่างชาติเดินทางมาไทยเพื่อเรียนมวยไทย ไม่ใช่ไปกัมพูชา นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด อันดับที่ 4 สถาปัตยกรรม ไทยและกัมพูชามีอิทธิพลร่วมกันจริง นครวัดนครธมเคยเป็นแรงบันดาลใจ แต่ศิลปะไทยพัฒนาจนต่างออกไปเช่น พระอุโบสถทรงไทย เจดีย์ทรงระฆัง จนกลายเป็นสิ่งที่โลกจำว่า Thai Temple นักท่องเที่ยวที่มาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจเห็นวัดคล้ายกันบ้าง แต่ถ้าเจอวัดไทยเขาจะพูดว่า "This is Thailand's signature" อันดับที่ 3 อาหารไทยยอดนิยม ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดไทย กัมพูชามีเมนูคล้าย แต่ไม่เคยดัง Google Trend แสดงว่าคำว่า Thai food ถูกค้นหามากกว่าคำว่า Khmer food หลายสิบเท่า TripAdvisor ยังจัดกรุงเทพเป็นเมืองอาหารอันดับหนึ่งของโลก นี่คือสิ่งที่ชัดเจนว่าอาหารไทยคือ global brand อันดับที่ 2 สงกรานต์ ปีใหม่เขมรมีจริง แต่ไทยคือผู้ที่ทำให้สงกรานต์ดังระดับโลก 2024 นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมากกว่า 2 ล้านคน CNN Reuters BBC รายงานสงกรานต์ไทยแลนด์ทุกปี TikTok เต็มไปด้วยวิดีโอสงกรานต์กรุงเทพ เชียงใหม่ พัทยา คอมเมนต์เพื่อนบ้านบางคนถึงกับบอกว่า สงกรานต์คือของเรา แต่ไทยทำจนดัง เราเลยดูเหมือนผู้ตาม อันดับที่ 1 ปราสาทพระวิหาร นี่คือประเด็นอ่อนไหวที่สุด ปี 1962 ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่รอบๆยังเป็นข้อพิพาท ไทยกัมพูชายังมีปะทะชายแดนเป็นระยะระยะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องโบราณสถาน แต่เป็นการเมืองอธิปไตย โซเชียลเดือดตลอด บางคอมเมนต์ไทยพูดว่าอยากได้ก็เอาไป แต่ต้องดูแลให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ นี่คือสัญลักษณ์ที่สะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่สุดระหว่างสองชาติ จากผ้าไหมจนถึงปราสาทพระวิหาร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่คือศักดิ์ศรีของชาติ ไทยกับกัมพูชามีรากวัฒนธรรมร่วมกันจริง แต่ต่างกันที่ใครต่อยอด ใครทำให้โลกจดจำ และใครสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้จริง แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรควรเป็นมรดกร่วม และอะไรควรเป็นของไทยแท้จริง ฝากกดติดตามช่องชีวิตติดท็อป แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ